บ,บัดนี้วันครั้งที่4 6วันที่15มิถุนาย,น,ยนพุทธศักราช2 5 6พรข้าพเจ้านังสงนนวนและดมนสีโซดาขอถวายเสียงสวดสายาพระสูตรรปริและมนต์ต่างๆถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาและอัจจริยาบูชาแาจจชาด่ยครูบาอาจารย์ทั้งหลายขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมัน่นมีสติและและได้มีสมาธิจ,จดจ่อในอคัคราพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเน,นื่องด้วยเทิญบทกับพระ,าาระตาตาใอรหังสามาสมุทโระวาผู้ทางพระวันตา่างภิวาเท่ง สวัสดีค่าตัวพระอขวัตตามมธโมธมังนามัสซาม่สุปฏิปันโนพระขอวัตโตส้างวัค่ะสร้างครสังครัง,งนามา กฎปุชาพระไพรีพินาชอรหันสัมมาสัมพุทโธสุริยังปรินิพุตโธผู้ในเหตุทรมานโอทางมีบรมีหิจิตจชีสติอวัชิวังอหังพุทธังธทำมังสังฆังสอนนางขตโตผู้เชมีรัตนะแต่ยังธทำมังเจรามิโสทินาบทวดชุมนุมเทวดาสมันตาจักวาเวตุอัตราชันชันตุเทวดาสัตธัมมังมูนิราชาศสุนันตุสังฆโมขะทังสักเคกามีจรูปิเคดิสิตาลัสเถจัตตาริเควิมาเนทิเประเทจักามีตารุวะนาคหาเนเคหาวัตุมาหิเคเตปุมาเจ ยันตุเทวาชราถาวรวิสามียะคันทพานะคาติทันตาสันติเกยังมุนิวาราจวะนางสาธาบูมีสุนันตุธรรมะสวรรค์การุอยัางพระพันตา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  บทสวดปุพพาคะมะการนโมตัสสะพ่อตัวราหะตัมมาสัมปุทาสานโมตัสสะพะโตัวราหะตัมมาสัมพุทาสานโมตัสสะพะโตัวราหะตัวสมมาสัมพุทธัสักบทสวดไตสรานคำนาปะทะผู้ทางสรณังคจชามิธัมมสรานังคจชามิสังฆสรานังคจชามิผู้ตียมปีผู้ทางสราังคจชามิทุตียมปีธัมมสราังคะชามิทุตียมปีสังฆสรณนังคจชามิตติยมปีผู้ทางสรานังคจชามิตติยมปีสังฆธัมมสราังคจชามิตติยมปีธัมมสราังสังฆสรณังคชามิ บทสวดสัจจิกิริยาคาถานาทีมีสาระนังอัญังปุตโตมีสาระนังวัดังเอตินะสัจจวัชนนาสสติมีหุตุสัพพะทานาทีมีสาระนังอัญังธรรมโมมีสาระนังวัดังเอตินะสัจจวัชนนาสสติมีหุตุสัพพะทานาทีมีสาระนังอัญังสังโฆมีสาระนังวัดังเอตินะสัจจวัชนนาสสติมีหุตุสัพพะทา บทสวดติรัตนปานามะนะคาถาพุทธังนัเมรัตนพุทธรสัจจิตังธรรมังนัเมรัตนพุทธวิสุธิสารังสังหังนัเมรัตนพุทธสุสีระทิทิเอตังนัมเมติรัตนังรัตนาดยาวังสัมมาสัมโมสริตัมวัตถุวิเศษสภูตังอัญญญายุตอุณโยคะวะสัมปวัตตตัมอาสุมิตายามหิปิตเถวยะธาติทันเตเอกลงวินาตะทร ติตาเรียสัมมะสัมภเวนะโเกเกขาจิจจเจเรนจุจจเจเรนจะปาตุภูตังคามภิระยาวิสยางอติทุธัาสถทางวินญูหิป,ปัตติฏตาชนเนหิวิชัญญารูปังโลกัมหิเกหิจ,จิกะทันจุปะพนิยังเกสันจิสุทุวิธิตังคุณกายะตายาเมหิเยวัชนะตายะสุวัสุติทมปิสม,มุตปัสัมตังมานาสิสุ สีสุธาปัสสะทธานังปุญญาธิกานามาสมุตตมะปุณณะภูมังทุกขะปมุจนาโมขาสารานังขตานังปุเชระเหสุปะะมังอภิปุชันยังเนภานาสัชิกิริยาโยนิสัญญาทานสัมมาเกเรสัมมาโสนาทิคิสิทธิยาจะสาธุหิอัถากสะเรหุปะเสวะนียังปาเนหิ จาปิสารน,าานังขะมณียวะตัสสะมาเหตังติระตนังสารนังคะตัมหะรัติงทิวังคะณะเนสุนามาสมานาปุเชมาจาปิสสะตังสุปสัสสนาจิตตาตถา,านุปะริกริยาสทาจัตตาจัปุญเยนะตถา,าสุก,กเตนะสุขีพระเวม โมตเชนะตัสสะจัสสาปิสุวติหหตเยโยเจทะธรรมวินัยมเหปะมานปุโตโรกุตระพิสมมยโยเนยโตสุโพชังตัสโสนิสจะสายยะอายมปิหงตวัตูตเตยปาริจิตโตสุปะสาทกาโรมนมากราสิทธิกถานโยจักหูโมหะมาราปะกระโทสามังวพุโตสุขโตวิุมโตมาราสปัส มาราศัก์อาสาวินโยจยันโตปาเปสิเขมังชนะตังวินยังพุทังวะอันตังติระสารนามิโรกัสนาทานจัวินายกันจะตตันเตชะสาเตชะยสิทธิโหงตุสัพพันตรายาจาวินาสเมินตธรรมโมทัชโยวิยะตัสสะสัตถุทัศสิโรกัสวิสุทิมังคะดังนี้ยานิโกธรรมมาาราสะทารีสาตา ว่าโหสันติกาโดสุจิโนธรรมะวันตังเศิรสานามามิโมหะัปปารังอุปสรรตตาหังตันเตชะสาเตชะโยสิทิโหตุสัพพันตารายาจวินาสเมนตุสัทธรรมเสนาสุขตาเนโยโยโรกัสสะปะปุปะเกิดเฉตตาสันโตสยามสันติโยชโกจะสวะขาตธรรมะวิธิตังกโรติสังขังวันตังสิรสานามามิพุทธานุพุทธังสามัคสีระทิฏฐิตันเตชะสาเตชะโยสิทิโหตุสัพพันตารายาจวินาสเมนตุบวดสอนนโมการอักขาหะ นโมอรหะตัวสัมมาสัมพุทธัสามไม่เหินสีโนนโมอุตตมะธรรมะสัสวะคาตเสวะนิทะนโมมหาสังฆัสสาปิวิสุทธะเสระทิเทโนนโมโอมาตายาระธาสาระตนาตยาสาธุกังนโมอมากาติตาสาตะสาวะทุตยาสปินโมกาลปภะเวนะวิคันชันตุอุปเทวะนโมกาลนุภาเวนะสุวัติโหตุสัพพะทานนโมกาลสติเณนะวิภิไมเหหันติเตชาวะ บทส่วนมหาสมัยสูตรเอวเมสุกังเอกังสมัยังพระข่าววาสเกสุวิหัสติกับเปิระวัติคต